ช่วงหุ้นเด่น DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
อัปเดตมุมมองตลาดหุ้นนะคะ กับทางด้านของคุณปิงประกิตทั้งตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐคุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ตลาดบ้านเรายังดูเหมือนยังคงออกข้างอยู่นะคะ ในขณะที่ตลาดสหรัฐเองก็ฟื้นนิดหน่อยและเริ่มย่ออีกแล้วนะคะ คุณปิงมองอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านี้ยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าอาการนี้ยังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยจะไม่ดีกับเรานะครับ มันชัดเจนว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยเขาคลายความกังวลเรื่อง recession ลงไป แล้วก็มีความคาดหวังเรื่องการฟื้นตัวการเติบโตในขณะเดียวกันเนี่ยเราเริ่มอิ่มกับข่าวการเติบโตของเรา อิ่มกับเรื่องของ China Reopen นะครับ มันก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์ก็คือเงิน move ออกอย่างที่เราเห็นนะครับ แต่การนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเกมมันจะเริ่มเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวหลังจากสัปดาห์หน้าเนี่ยเชื่อว่าตลาดหุ้นอเมริกาน่าจะเริ่มเห็นความกังวล เกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความกังวลเรื่อง recession น่าจะกลับมาโดยเฉพาะหลังจากที่การรายงานตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแล้วเนี่ยมันกดไม่ลง พอเงินเฟ้อกดไม่ลงความกังวลจะเริ่มมีมากขึ้นนะครับงั้นหุ้นอเมริกาที่น่าจะเริ่มแย่ส่วนบ้านเราเองเนี่ยจริงๆแล้วนะราคาตรงนี้ถือว่าน่าเอา bet กับเรื่องของ earning ไตรมาส 4ที่กำลังทยอยประกาศออกมานะครับ แต่ว่า ข้อเสียคือถ้าเราจะเริ่ม bet เนี่ย เช่นเราจะกลับไป long ใน SET 50 ดีไหม DW ดีไหมเนี่ย มันยากตรงที่มันมีเดลต้าถ่วงอยู่
ค่ะ
นะครับ ความผันผวนของเดลต้าเนี่ย มันจะกดดันตลาดได้อย่างเช่นที่เห็นในวันนี้ นะครับ ผมคิดว่าก็ลองได้นะเปิด long call long future ได้นะครับ ถ้าเราแบบ มองข้ามเดลต้าไปนะ มันก็ยากอ่ะ แต่ผมเชื่อว่าแรงกดดันจากเดลต้าอาจจะยังมีอีกสักพักหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือพูดไม่ถูกอ่ะ คือผมว่าอยากลองไง
ค่ะค่ะ
ที่หน้าครูผมคิดว่าหุ้นอเมริกาน่าจะเดี้ยง แล้วก็หุ้นไทยมันน่าจะได้มีโอกาสฟื้นได้ละนะครับ แต่มันติดที่เรื่องเดลต้าตัวเดียวเลยอ่ะตอนนี้
ค่ะ ที่เป็นตัวแปรนะคะ
นะครับ
ที่เรียกว่าเป็นตัวแปร ที่มันมีผลแต่ก็คาดเดาได้ยากสำหรับตอนนี้นะคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ได้แต่หวังว่าเขาจะหยุดความผันผวนลงนะครับ พอถ้าเขาหยุดความผันผวนลงได้เนี่ย ตลาดเราก็ยังมีโทนที่น่าจะมีโอกาสฟื้นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ใน SET 50 Future Series H มันอยู่ต่ำกว่า SET 50 มากเกินไปนะครับ อยู่ต่ำไปถึง-6 จุดอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันต่ำกว่าทาง theory ถึงที่-4อยู่2จุด นะครับมันก็เลยเป็นการเปิดโอกาสสำหรับคนที่อยากลองจริงๆว่าลองได้นะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องเดลต้า
ค่ะ แล้วส่วนตลาดสหรัฐเราเล่นฝั่งขาลงได้ไหมคะ
นะครับ ตลาดหุ้นอเมริกาจริงๆถ้าอยากจะเล่นขาลงอ่ะ put NDX ได้นะครับ แต่ต้องยอมรับก่อนนะว่านี่คือการฝืนกระแสบางอย่างนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดมันคลายความกังวลเรื่องของ recession ไปเยอะมากๆนะครับ มันก็แค่เราต้องคิดให้ดีว่าแล้วสรุปแล้ว recession มันจะกลับมาไหม นะครับ ตลาดหุ้นอเมริกาไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการขึ้นหลอกไหม
ค่ะ
มันตอนนี้มันแบ่งเป็นสองขั้วครับขั้วหนึ่งก็คิดว่าจะฟื้นยาวแล้วอีกขั้วหนึ่งก็คิดว่าเป็นการขึ้นหลอกเดี๋ยวลง
ค่ะ
นะครับ ก็ผมว่าอยู่ในฝั่งที่คิดว่าเดี๋ยวจะลงอีกดังนั้นการเปิด put NDX ทำได้ไหมทำได้ครับ
ค่ะ
เราก็พร้อมที่จะต้องเลิกด้วยนะครับ
ค่ะ ก็พร้อมมอนิเตอร์แล้วก็ ปิดสถานะทำกำไรได้เสมอนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณคุณปิงมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะ กลยุทธ์ในฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเบื้องต้นนะคะ แนะนำเป็นกลยุทธ์ในการเล่นเก็งกำไรฝั่งขาลงนะคะ ตลาด NASDAQ ค่ะ Put NDX นะคะ สามารถเทรดผ่าน DW ของค่าย 28 Macquarie ได้นะคะ มีหลากหลายซีรีส์ยกตัวอย่างเช่น NDX 28P 2303B ค่า Gearing 17.1 Sensitivity 98.81 นะคะ ท่านสามารถเทรด DW นะคะของค่าย 28 Macquarie ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาได้หลากหลายตลาดนอกจาก NASDAQ แล้วนะคะ สามารถเก็งกำไรทั้งขาขึ้นขาลงแล้ว ยังมีทั้งในฝั่งของดาวโจนส์นะคะ DJI รวมไปถึงตัวของ S&P 500 Index นะคะ หรือว่า SPX นะคะ สามารถ รับบทวิเคราะห์ทำความรู้จักกับการเทรด DW เพิ่มเติมได้ทาง Line @thaidw นะคะ หรือติดตามตาราง Gearing ช่องทางติดตามกิจกรรมดีๆ กับทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com